วยค่ะมีใครใส่อยู่คะเนี่ย
น่ารักสดใสจะมีหัวใจไม่กินเพียวออกเที่ยวที่ไหนไม่มีทางจบแค่คนเดียว
ราคามายัง มาแล้วจ้ะ
เอาเบาเพลงหน่อยนะให้เขาขายก่อน
มาแล้ว
น้อยป้าน้อยจ๋าเบาเพลงหน่อย
ป้าน้อยมาช่วยถือ อ่ะ มาเลยค่ะเสื้อมีหลายสีมากป้าน้อยลองใส่สีนี้สิ
กดเลยค่ะ
เห็นไหม
เป็นงาน free size ค่ะงานเสื้อจะเป็นงาน free size
อ่ะบอกเพลงหน่อยค่ะปิดเพลงหน่อยลูกสาวพี่กันบีปิดเพลง คุณพี่ขายเลยเดี๋ยวหนูจับเวลา5 นาทีให้นะขายไปก่อน
ได้ค่ะ ได้ค่ะงานเสื้อนะคะตัวนี้มันจะเป็นงาน free size มันเป็นงานเชิ้ตแขนสั้นซึ่งตัวเนี้ยค่ะมันจะเป็นแบบไซส์เดียว มันมีแค่ครับ ครับแต่ มันจะมี10 เป็นงานปักโลโก้มังกรที่กระเป๋าราคาดีมากปกติเมื่อก่อนไม่เคยขายราคานี้วันนี้ก็คือให้เฉพาะราคาในไลฟ์เจนนี่แล้วก็กางเกงขาสั้นอันเนี้ยเป็นงานรุ่นใหม่เพิ่งเปิดแล้วก็รายละเอียดไซส์อะค่ะอยู่ในตะกร้าได้เลยทุกคนสามารถดูในคำอธิบายแล้วก็ใส่รูปมาให้แล้วนะครับลองดูไซส์ได้เลยมีตั้งแต่ไซส์ S จนไปถึงไซส์ 5XL มีทั้งหมด8ไซส์จ้ะ หรือว่าถ้าสมมติใครไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยพิมพ์ลองพิมพ์เอวสะโพกมาก็ได้เพราะปกติเดี๋ยว
เออ กางเกงทรงสวยมากเสื้อน่ารักมากทุกคนเสื้อ250เอง
เป็นปูใส่สวยมากทั้งเสื้อและกางเกงเลย
พี่อยู่ในน้ำหรือเปล่า
สีดำกับสีขาวหมด
ขอโทษ
ฮะสีอะไรนะ
เสื้อดำกับเสื้อขาวหมดแล้ว
ต่างประเทศค่ะ
เสื้อดำกับเสื้อขาวหมด
อุ้ยเสื้อสีดำกับขาวหมดแล้ว
ดำขาวหมดแล้ว
เอาแรงมาก อุ้ยขอบคุณมากค่ะ
อืม บีปักเสื้อหน่อยสิพี่จะดูยอด กางเกง300คือสวยนะกางเกงยีนแบบนี้มันได้แบบ790พันกว่าก็มีนะถ้าแบบว่าเป็นพวกเข้าห้างอ่ะแต่นี่คือถูก่มาก
ขอบคุณมากค่ะ ใช
เสื้อหมดนี่ก็คือหมดบางสี
ขอบคุณมากค่ะ
เสื้อหมดทุกอย่างแล้วเหรอ
ไม่หมดบางสีมึง นี่น้ำตาลนี่ไงน้ำตาลสวยจะตายปลดกระดุมก็ได้นะคะถ้าใครไม่ชอบแบบเฉียวๆใครชอบแบบว่าเท่ๆก็นี่ค่ะแบบว่าปลดกระดุมได้
ด้านข้างมันจะเป็นงานปักเป็นงานทำปั๊มนูนขึ้นมานะคะเป็น 3D สำหรับกางเกงขาสั้น
อืมอ๋อนี่ไงปั๊มนูนขึ้นมา
โลโก้แบบจับตัว ใช่ตัวกางเกงมันจะเป็นงานปั๊มนูนส่วนงานเสื้อจะเป็นงานปักค่ะ
งานเสื้อเป็นงานปักงานกางเกงเป็นงานปั๊มนูนทุกคน
ใช่กางเกงมันจะเป็นกางเกงทรงบาร์บี้ครับใครใส่ก็สวยทรงไหนคือแบบว่าใส่ขึ้นมาแล้วจะดูแบบเอวเล็ก
อืม
แล้วก็แบบว่าสะโพกก็คือใส่แบบสบายๆด้านในมันจะเป็นแบบใส่ซิลิโคนมาให้อย่างดีค่ะต่อให้รีดทับแค่ไหนมันก็ไม่แบน
อืม ไม่แบนนะบูมใส่สวยนะทุกคนผู้หญิงก็ใส่สวยนะคะใครเป็นสาวกพวกขาสั้นกางเกงหรือว่าเสื้อน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะกดใส่ตะกร้าได้เลยเนื้อผ้าใส่สบายนะไม่รู้สึกระคายเคืองเลย
ใช่ครับ เลิศมากขอบคุณมากค่ะ
เนื้อ ใส่แล้วไม่ร้อนอ่ะแล้วก็แบบสำหรับคนที่แบบติดชิลติดสบายๆเนี่ยเสื้อเหมาะมาก ฮอตมากด้วย
จริงค่ะสวยมาก
690เหลือ 250
สี สวยมากค่ะ
น้องสวยจังเลยอะค่ะคนนั้นนะคะ
นางแบบอ่ะ
เออ
ขาวขาว
อยากล้างรถด้วยแม่
เออสั้นกำลังดีนะจ๊ะ
อินเทอร์เน็ตแย่นิดนึงนะคะขออภัยด้วย
นางแบบรัสเซีย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
นางแบบรัสเซีย
แบรนด์พรมทองนี่เขาเลิศจริงๆนะจ๊ะ
เอาลืมจับเวลาเหรออ๋อจับแล้ว
สุดๆนะจ๊ะ
แล้วทำสวยราคาดีมากเลยใช่ไหมจ๊ะ
ราคาดีมาก
ราคาดี
ขอบคุณมากค่ะ
ไปไปไปอีก3
ใช่
ขอบคุณมากค่ะ
นาทีจะเอาเสื้อหรือกางเกง
คุณภาพเขา Amazing มากเลยทำราคานี้หนูงง
คุณภาพดีนะ
กล้าได้อย่างไร
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะแค่ได้ขึ้นไลฟ์กับช่องคุณเจนก็ดีแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผู้ชายมาว่ะมือ
อ่า
ตัวเองนู่นมีเด็ก
เขาต้องแอบชอบกูแน่ๆเลย
ตัวเองมานั่งนี่เร็วมีเก้าอี้แล้ว
กดได้เลยนะคะกางเกงขาสั้นอันนี้มันเป็นรุ่นใหม่จริงๆมันมีประมาณ6สีไม่รู้ว่าน้องหยิบไปครบไหม
พี่ส่งไซส์ส่งไซส์
สีสวยมากทุกสีเลย
M กับ L มาให้หน่อยสิ
ได้ค่ะได้เดี๋ยวส่งไปให้ค่ะ
อยากใส่อ่ะกางเกงขาสั้นแบบเนี้ยหนู
เฮ้ยกู
ได้
ใส่แล้ว
ถ้าพี่ส่ง
เลยเดี๋ยวส่ง
นะยืม
มาหนูจะใส่
ให้ค่ะ
ตัวนี้กูลอง
ในไลฟ์ทุกวันเลย
ตัวนี้กูลองแล้ว
วายแรงมาก
ว่าแล้วทำไมเหม็น
เดี๋ยวส่งเลยค่ะเดี๋ยวไปปลุก
ส่งมาด้วยนะขอไซส์ M กับ L
อู้แบรนด์พรมทองนะครับแบรนด์พรมทองก็ทำเสื้อผ้าดีครับเสื้อยืดกางเกงยีนทุกแบบนะทำดีหมดเลยพรมทอง
ได้ค่ะเดี๋ยวให้น้องไปเปิดโกดังตอนนี้เลยค่ะ
อืม
ขอบคุณครับ
เขามีทั้งสั้นและยาวนะครับ
ใครยังไม่เคยลอง เพิ่งเข้ามาเห็นในไลฟ์คุณเจนนี่ก็ลองกดไปได้นะคะวันนี้ราคาดีมากทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงเลย
สวย สวยนะ
สบายแล้ว
ปิ้นหน้าปิ้นหลังจ้าปิ้นหน้าหรือปิ้นหลัง
ใส่สบาย
ใครที่ไม่แน่ใจเดี๋ยวตะโพกพิมพ์มาได้นะครับเดี๋ยวมันช่วยดูใส่ให้แต่ว่าใส่รายละเอียดใส่ไว้ให้แล้วแหละในทั้งในรูปภาพแล้วก็ในข้อความที่เป็นคำอธิบายครับ
อ๋อ
คือตอนแรกเขาก็ขายดีอยู่แล้วผม พอมึงใส่อะ <laughs> มีผู้หญิงไหมมีผู้หญิงไหม
เก็บทรงเลย
หรือว่าผมใส่ให้ดู
เอ้
เฮ้ย
ย
สวย
ตั้งแต่ที่เจอวันนั้นแหละไม่คิดเลยวันนั้นนะสองตะกร้า
ขาเรียวมาก
กดได้เลยนะ
ผ้าดีไหมคะคุณบูม
ใช้ดีค่ะ ไม่แน่นปีค่ะ ใส่สบายไม่แน่นปี
เออ
ชอบ
นึกว่าลินมาลิน เออ
ขายเก่งมาก
ทเวิร์กบูมทเวิร์ก
เอ้ยไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ฮะ
ฮะ
อดีต partner คุณบูม
เอออุ้ย
อุ้ย
เห็นหมดละ
แตกหักกันด้วยเรื่องอะไรล่ะคะพี่
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ เลยค่ะ
ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
เลิกลักนะเลิกลักนะ
ไม่มี รักกันค่ะ
อ๋อไม่แปลกใจหรอกครับอ๋อ
เสื้อถ้าเป็นสีเจนนี่ก็ยังมีอยู่นะ
จะหมดเวลาแล้วทุกคน
สีที่เจนนี่กับบูมใส่ยังมีอยู่ค่ะลูกค้า
นี่เสื้อนี้สวยมากเลยนะครับ
ใช่สองสีนี้เป็นสีใหม่นะคะ
เท่เนาะ
สวยมากนี่ใส่ได้ทุกวันเลย
ใส่กางเกงขายาวก็ได้ขาสั้นก็ได้กระโปรงก็ได้ได้หมด
ตอนนี้
ได้ค่ะ
เลย
ฮอตไปพันแล้ว
ฮอตมาก
โอ้ยขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ฮอตทุกตะกร้าเลยครับพรมทอง
เร็วๆอีก20วินะคะใครจะซื้อเสื้อกับกางเกงนะของพรมทองใช่ไหม
ขอบกิ้ง ครับพรมทองมีเสื้อผ้าผู้ชายบ้างไหมครับ
ใช่ครับ มีครับมีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิงเลย
เดี๋ยวเอาไม้ใส่บ้างนะ
พรุ่งนี้ไงเดี๋ยวเสื้อยืดขายเสื้อยืด
ได้จ้า
ได้เลยครับ
แต่ถือรู้ว่าเสื้อยืดถ้าเราอยากให้ฟังเราต้องรอวันพี่โดมมา
ได้เลย
เกงยีนตอนนี้นะครับ
อ่ะเร็ว
ฮอตพันเรียบร้อย พอลดเหลือ300ถ้วนเองทุกคนจาก 590 บาท
ๆใช่ แล้วก็เสื้อก็ได้แบบ250เองป๊าป๊า
ลด 50% น่ะ
อ่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เกือบ400,000ขายได้เกือบ400,000
เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนนะ
แม่บอกเพิ่มใช่ไหม
เกือบ 400,000 เปลี่ยนตะกร้าไง
เปลี่ยนตรงนั้นไม่ได้หรอไม่ได้
ปวดไข่แม่
อ๋อโอ๊ย
เจ็บ
พี่น้อย
อันนี้ใครคะต่อไป ใครเนี่ย ใครเนี่ย ใครต่อไป อ่ะพี่อ้นเชิญค่ะ